ทำเอาระส่ำระสายกันทั้งประเทศเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการท่องเที่ยวของกัมพูชานั่นเองนะคะที่ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าล่าสุดเนี้ยเกิดผลกระทบอย่างหนักนะคะจนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถึงกับหายไปไหนหมดละคะคุณผู้ชมคะต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมทางด้านของเพจ The Standard ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความไว้นะคะบอกว่าอัปเดตท่องเที่ยวกัมพูชากระทบหนักรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนหายไปสวนทางคนไทยหลั่งไหลไปคาสิโนคึกคักท่องเที่ยวกัมพูชากระทบหนักรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนหายไปจากที่ก่อนนี้นิยมไปนครวัดอย่างคับคั่งสวนทางกับนักท่องเที่ยวไทยที่มุ่งหน้าไปคาสิโนกันอย่างคึกคักดันรายได้คาสิโนกัมพูชาโตต่อเนื่องนิกกี้เอเชียรายงานว่าแม้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกัมพูชาจะเริ่มฟื้นตัวแล้วแต่จำนวนนักท่องเที่ยวจีนกลับลดลงเรื่อยๆโดยปี 2024 มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเพียง 607,542 คนหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่จะนิยมเดินทางไปเที่ยวนครวัดกันอย่างคับคั่งโดยเฉพาะในปี 2019 ชาวจีนเนี่ยได้มีการซื้อบัตรเข้าชมนครวัดมากสุดถึง 873,393 ใบจากทั้งหมด 2.2 ล้านใบที่ขายได้แต่ในปี 2024 นักท่องเที่ยวที่ซื้อบัตรเข้านครวัดส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวจากสหรัฐ สหราชอาณาจักรแล้วก็ฝรั่งเศสภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรายงานว่าในปี 2024 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศกัมพูชาทั้งหมด 5.3 ล้านคนทั้งไทยเวียดนามอินโดนีเซียและสปป.ลาวแต่ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่ยอดนิยมเช่นเสียมราฐซึ่งเป็นที่ตั้งของนครวัดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของเบลลีนะคะที่ปรึกษาของอุตสาหกรรมคาสิโนในกัมพูชาเนี่ยได้มีการกล่าวอีกค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปนะคะมุ่งหน้าไปที่คาสิโนโดยเฉพาะคนไทยค่ะที่ให้ความสนใจกับการเล่นการพนันอย่างมากนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยกัมพูชาก็มีคาสิโนกว่า 40 แห่งตั้งอยู่ที่ชายแดนนะคะติดกับประเทศไทยโดยรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากคนไทยค่ะคุณผู้ชมซึ่งชยาซิฟลินนะคะประธานสมาคมตัวแทนการท่องเที่ยวกัมพูชาก็ได้กล่าวเอาไว้อีกค่ะว่าแม้ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจะเริ่มฟื้นตัวหลังจากโควิดแต่รายได้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังไม่ได้เติบโตขึ้นค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อรายได้ของธุรกิจโรงแรมร้านอาหารนะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆบางรายเนี่ยถึงขั้นต้องปิดตัวลงนะคะรวมถึงธุรกิจที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนก็ต้องปรับตัวอย่างหนักเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะส่วนทางด้านของยินโซริยานะคะที่ปรึกษาการท่องเที่ยวในกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า การท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเท่าช่วงก่อนโควิดนั่นเอง ซึ่งหากสังเกตแล้วนะคะ ว่าหลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยผู้คนก็มักจะเดินทางไปยังประเทศใกล้เคียง หรือไปประเทศที่ใช้เวลาเดินทางระยะสั้นๆเท่านั้นค่ะ อาจจะด้วยเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ สุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ได้เดินทางนั่นเองค่ะ รวมไปถึงก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมก็มีข่าวหลอกลวงทางออนไลน์ของจีนค่ะทำให้ชื่อเสียงของกัมพูชาเนี่ยได้มีการแพร่กระจายออกไปในเชิงลบนั่นเอง แล้วก็เกิดความกังวลความปลอดภัย และต้องยอมรับแหละค่ะว่าการหลอกลวงทางออนไลน์เนี่ยได้สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศกัมพูชานะคะ แม้กัมพูชาจะเคยมีชื่อเสียงที่ไม่ดีจากระบอบเขมรแดงในอดีตนะคะ แต่ก็ใช้เวลาหลายปีค่ะกำจัดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีออกไปแล้วนะคะ ซึ่งจากข้อมูลของ China Trading Desk นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทการตลาดสัญชาติจีนค่ะ ได้มีการรายงานว่าในปี 2024 แม้เศรษฐกิจในประเทศจีนเนี่ยจะยังไม่ดีขึ้นนะคะ แต่ประชากรจีนค่ะยังคงออกเดินทางไปยังประเทศไทย เวียดนามแล้วก็สิงคโปร์เพิ่มมากขึ้นกว่า 2 เท่านะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเดินทางออกไปทำธุรกิจมากกว่าการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของสินชาญเสเรบูยาโฆษกสำนักงานเลขานุการกรมการบินพลเรือนค่ะ ก็ได้มีการยอมรับอีกค่ะว่าจำนวนผู้เดินทางมาน้อยนะคะ อาจมีผลต่อการขยายสนามบินเสียมราฐในอนาคตค่ะ และรัฐบาลเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการหาข้อตกลงนะคะ ในการเชื่อมโยงเสียมราฐกับจีน เกาหลีใต้และตะวันออกกลาง เพื่อหาโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งแม้ปัจจุบันนะคะ สนามบินเสียมราฐจะมีเครื่องบินเดินทางมาจากเมืองคุนหมิงเพียงไม่กี่ลำต่อสัปดาห์นะคะ แต่หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีการเพิ่มเที่ยวบิน แล้วก็ลดค่าธรรมเนียมการเดินทางของสายการบินให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็พยายามอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็ลดอุปสรรคในการเดินทางเพื่อดึงนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่เลยละค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายนะคะ ให้กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งนอกจากนี้นะคะก็มีรายงานค่ะว่ากระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชาได้มีการรายงานนะคะ ว่าปริมาณนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยือนกัมพูชาค่ะ ในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคมปี 2024 นั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะรวมอยู่ที่ 4.29 ล้านคนนะคะ เพิ่มขึ้นจาก 22.5% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนละค่ะ และนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังได้มีการระบุอีกค่ะว่า คนไทยนะคะยังคงเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เยือนกัมพูชามากที่สุดในช่วง 8 เดือนแรกของปีค่ะ ตามด้วยเวียดนามแล้วก็จีนนะคะ โดยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยอยู่ที่ราว 1.34 ล้านคนค่ะ เพิ่มขึ้น 13% นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อเทียบกันปีต่อปีนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมงานนี้ก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่า ทางด้านของการท่องเที่ยวกัมพูชาระส่ำระสายขนาดนี้แล้วเนี่ยก็คงต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวจากประเทศไทยแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ